ค่ะไปดูอีกหนึ่งย่านท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็คือย่านไนท์บาซาร์ค่ะซึ่งตอนนี้ทางผู้ประกอบการนะคะก็พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวค่ะทั้งชาวไทยและต่างชาติหลังจากที่จังหวัดเชียงใหม่เปิดรองรับผู้เดินทางจากจังหวัดสีแดงเข้มค่ะ ร้านค้าบนถนนช้างคลานย่านไนท์บาซาร์นะคะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ก็ปิดร้านติดป้ายให้เช่าเป็นจำนวนมากค่ะเนื่องจากการระบาดของโรคโควิด -19 ก็ทำให้ภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะล่าสุดจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เปิดรับผู้เดินทางจากจังหวัดสีแดงเข้มตามมาตรการผ่อนผันของสบคค่ะและก็มีแผนจะเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตามแผนชาร์มิ่งเชียงใหม่ใน 4 อำเภอนำร่องก็คืออำเภอเมืองเชียงใหม่ดอยเต่าแม่ริมและอำเภอแม่แตงด้านผู้ประกอบการก็ระบุว่าเป็นมาตรการที่ดีแต่จะต้องมีความพร้อมในการป้องกันการระบาดของโรคด้วย
คิดว่า ในเรื่องของวัคซีนค่ะ ต้องเร่งตรงนี้ให้มากเพราะว่ารัฐบาลก็ยัง ทำไม่ได้เป้านะคะ ค่ะ แล้วบวกกับทั่วโลกก็ยังระบาดอยู่ เขาคงจะไม่มั่นใจที่จะเข้ามาค่ะ เพราะเชียงใหม่เนี่ย มันต้อง มันต้อง อะไรนะ ใช่มีผู้ภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับชาวต่างชาติที่เข้ามา
ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะเห็นด้วยนะคะในเรื่องที่การที่เราจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแต่เราต้องมองกลับว่าการให้บริการหรือความพร้อมของสถานบริการส่วนใหญ่นี้ให้ความพร้อมหรือยังเรื่องของมาตรการตรงนี้ก็คงจะต้องเป็นของภาครัฐที่เข้ามีการตรวจสอบและ ให้คำชี้แนะแนะนำนะคะประมาณนี้ค่ะ
เราก็เลยอยากจะมาขอถามความเห็นเนาะ
เชียงใหม่นะคะก็จะเปิดพื้นที่ในรูปแบบของ Sandbox Seal Route ซึ่งพื้นที่นำร่องนั้นประชากรก็ต้องได้รับการฉีดวัคซีน70%ของประชากร ส่วนผู้ที่จะให้บริการท่องเที่ยวต่างๆ ต้องฉีดวัคซีนครบทุกคนหรือว่าทั้งหมด 100% ค่ะ